พิธีการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ในส่วนของพิธีการคำกล่าวรายงานและเป็นประธานในการเปิดกิจกรรมของเราในวันนี้ รวมถึงนะครับเป็นประธาน 3 แห่งด้วยกันนะครับ ก็ขออนุญาตอ่านรายชื่อนะครับ ผู้ที่รับป้ายขึ้นบริเวณด้านบนบนเวทีนะครับ เพื่อบันทึกภาพร่วมกับผู้ที่รับป้ายทั้ง 13 แห่ง ซึ่งท่านขึ้นสู่เวทีนะครับ เพื่อทำหน้าที่ในการลงนามบันทึกข้อตกลงในช่วงของการลงนาม ก็ขอให้ทุกท่านได้ลงนามนะครับคำสั่งที่2นะครับ ผมจะขออนุญาตประกาศว่าขออนุญาตส่งต่อ
หายาเสพติดในสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ดิฉันขอขอบพระคุณท่านวิทยาชพานนท์เป็นอย่างสูงนะคะ ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานพยาบาลบรมราชชนนีชัยนาทมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ และท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทได้กล่าวเปิด
ในด้านสังคมและในด้านเศรษฐกิจ พร้อมทั้งในด้านความมั่นคงของประเทศ โดยรัฐบาลชุดปัจจุบันก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ จึงกำหนดให้เป็นประกาศเหลือเม็ดเดียวแล้วก็ จากที่เป็นข้าวถือเม็ดเดียวถือ ต้องยี่ห้อเดียวอาหารฟ้า ยี่ห้ออื่นไม่อร่อยหมาย มีทั้งไม่ผิดกฎหมาย สุราเป็นยาเสพติด
ประถมศึกษาชัยนาท การนารายณ์ทัพบุรีนะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถม ลำดับที่4นะครับโรงเรียนวัดโบสถ์ราช ลำดับที่6นะครับศูนย์ส่ง ลำดับที่8นะครับศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับ ลำดับที่2นะครับโรงเรียนวัดสกุณารามประสิทธิ์ชัด และลำดับที่3นะครับโรงเรียนวัดใหญ่นาค นี้ผลนะครับทางส่วนกลางกำลังพิจารณาอยู่นะครับว่าจะได้ท่านได้ให้ความสำคัญนะครับในกิจกรรมของเราในวันนี้ขอบคุณท่านผู้บริการชูชาติพาลีสอนนะครับมีป้ายเหลือให้กับท่านหัวหน้าส่วนได้ถือบ้างไหมครับ หมดแล้วนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทนะครับในฐานะประธานศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดท่านใช้คำสั่งนะครับใช้คำสั่งนะครับ ให้ท่านได้ลงนามนะครับ ครับและขออนุญาตให้ท่านได้ส่งต่อแฟ้มลงนามทางด้านซ้ายมือในรอบที่2ครับ เรียนเชิญทุกท่านลงนามนะครับและขออนุญาตนะครับท่านส่งแฟ้มขอบพระคุณทุกท่านนะครับช็อตต่อมานะครับขอเชิญ